พ่อลูกแม่ น้อยใจหรือเปล่า แม่เข้าใจว่าลูกกำลังน้อยใจคิดว่าแม่ไม่รักลูก ไม่ใช่หรอกลูก พ่อแม่ทุกคนรักลูกทั้งนั้น แต่พรของแม่เป็นลูกชายคนโต พ่อก็กลัวว่า ต่อไปวันข้างหน้าพรของแม่จะเกเร พ่อก็เลยกำราบเจ้าไว้ก่อน เปรียบเสมือนคำโบราณกล่าวว่า รักวัวต้องผูกรักลูกต้องตียังไงล่ะลูก
แม่ พรโตแล้วนะแม่ พรพอที่จะรู้ได้แล้วว่าใครเขารักใครเขาเกลียดบ้าง แม่ก็คงจะเห็น สภาพของไอ้พรตอนนี้ พ่อหลวงสันก็คงจะรักพรมากนะแม่ พ่อก็ตีพรทุกวันเลยแม่ แม่ เพียงแม่พูดออกมาคำเดียว ว่าไอ้พรลูกแม่มันเป็นส่วนเกินภายในบ้าน ฉันจะไปจากที่นี่ฉันจะไม่ทำให้แม่ลำบากใจเลยนะแม่
พรอย่าพูดอย่างนั้นสิลูก เกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องมีความเข้มแข็ง มีความอดทน น้ำตาของลูกผู้ชายที่จะไหลแต่ละหยาดหยด มันต้องถึงขั้นที่สุดแล้ว อดทนหน่อยนะลูกนะ อดทนเพื่อแม่ แม่รู้ว่าพรของแม่ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า เดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้กิน รอแม่อยู่ตรงนี้ก่อน สมศรี ไปกับแม่ไปทำกับข้าวให้พี่เจ้ากินเถอะลูก เดี๋ยวแม่มานะลูก
ตีไปหัดร้องไห้ที่ไหนมาวะมึง
รอเดี๋ยวนะพี่พร
ไอ้นั่นก็เช็ดมั่วเดี๋ยวก็ตาบอดไปเลยบ้า
แม่ แม่จะกลับแล้วเหรอ ฉันนั่งรอแม่มาตั้งหลายวันแล้ว ได้เห็นหน้าแม่เดี๋ยวเดียวแม่ก็จะกลับ ขอให้แม่รับรู้เอาไว้ด้วยว่า ในขณะที่ทุกคนในเรือนหลังใหญ่เขาอิ่ม หมาทุกตัวมันยังอิ่ม แต่มันยังเหลือหมาที่เรือนหลังสวนอีกตัวหนึ่งนะแม่ มันยังรอคอยเศษอาหารจากแม่
พี่ลุงฉันกับลูกลำบากเหลือเกิน
แม่หนีพ่อหลวงสันมาหาพรบ้างนะแม่
อดทนนะลูก พรของแม่ต้องอดทน อีกไม่นานหรอกลูก ความดีจะต้องชนะความชั่ว เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ
ถ้ากูร้องไห้เป็นกูร้องแล้วเนี่ย มึงก็เช็ดไปได้ไม่ได้ดูเลย
อดอย่าร้องไห้ลูกลูกผู้ชายก็ไม่ร้องไห้กันลูกเอ้ย
พร แล้วมึงร้องทำไมเนี่ยอย่าไปคิดมากเลยสมพรเอ้ย
กูลืมตัว
แม่เขาไปหุงข้าว เดี๋ยวก็หุงข้าวเสร็จเขาก็ยกไปให้คนอื่นกินหมดลูก
มาให้หลานกินติ้ว
เดี๋ยวก็มาให้กินอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียด
อย่าคิดมากนะลูกเอ้ย
ลุง
ทำไมอ่ะ
ทำไมชีวิตฉันมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฉันอยากจะตายไปจากโลกนี้จะได้ไม่ต้องรับรู้เรื่องอะไรไงลุง
มันก็ยัง สมพรอย่าไปคิดฆ่าตัวตายเป็นหนุ่มเป็นแน่นตายแล้วสมัยนี้เกิดยากเขายัดหายาคุมกันหมดแล้ว
ใช่ จริงด้วยสมพร
นี่เอางี้ ให้หายเครียศ
อะไรแปลว่าอะไร
เครียด
มึงก็พูดให้กูงง
ให้หายเครียดเดี๋ยวไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปเปิดหูเปิดตาดีกว่าลูก
ไปเที่ยวโน่นเลยกรุงเทพ
แน่
รู้จักกรุงเทพไหม
รู้จักไหมลุงเทพอ่ะ
ไม่รู้จักอะลุง
บ
อะไรวะไม่รู้จักกรุงเทพ
อกหลานดิ
กทมรู้จักไหมกทมอ่ะ
ไม่รู้จักอะลุงมันที่ไหนอะ
มึงเคยฟังเพลงคาราบาวไหมเขาบอกกทมเมืองที่คนตกท่อให้อย่าไปว่าเขานานอ่ะรู้ไหมล่ะ
มึงนี่ เคยฟังไหม
อ๋อจำได้แล้ว ฉันเคยได้ยินในวิทยุใช่ไหมลุง
นั่นแหละ
นั่นแน่นั่นแน่
แล้วเราจะเข้าไปไงในวิทยุล่ะลุง
แล้วก็
ก็เปิดฝาหลังแล้วก็มุดเข้าไปว้า
ไง มึงก็จะ
ไม่ใช่
มีความสามารถ
ไม่ใช่เข้าไปในวิทยุกรุงเทพนี่มึงเคยฟังเพลงคาราบาวไหมเขาบอกกทมเมืองที่คนตกท่อให้อย่าไปว่าเขานานน่ะนั่งรถทัวร์ไป
รู้จักรถทัวร์ไหมล่ะลูก
รถทัวร์เหรอ
รู้จักไหม
รถทัวร์
ไม่รู้จักอะลุง
มึงนี่ไม่รู้อะไรเลยมึงบอก
อะไร
ฉันไม่เคยไปฉันเคยไปไหนแล้ว
หลานที่เนี่ยขนาดรถทัวร์ยังไม่รู้จัก
รถทัวร์ก็ยังที่มีมือหมุนเขาหมุนนะวูบปุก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 แล้วนะ
ไอ้ที่หมุน เอ้าไอ้นั่นมันคูบูตาแล้ว
ถ้างั้นไปด้วยกันนะลุง
รู้จักหมอชิดไหม
หมอตรงไหนล่ะหมอชิดน่ะ
หมอชิดก็อยู่ใกล้ๆก็หมอมีอะนะ
อย่านัดมึงก็พูด
ถ้างั้นไปด้วยกันนะลุงนะ
ไป
ไปกัน3 คนเลย
ไม่อยากเที่ยวอยู่แล้ว
หักอารมณ์ข่มใจ ไปเที่ยวเล่น พอใกล้เย็นแล้วจะกลับ ไม่ไปไหน แสนห่วงแม่รัก ปักดวงใจ ไม่มัวช้ารำไร ไปด้วยกัน
ไป
ไปลุง
รีบไปรีบกลับ
องค์หญิงเพคะ ดูดอกไม้สิเพคะสวยๆทั้งนั้นเลยเพคะ
ใช่ ฉันถึงชวนพวกเธอมานี่ไงล่ะ เดี๋ยวเก็บดอกไม้ให้หน่อยนะ
วันนี้หม่อมฉันจะเก็บดอกมะลิไปให้องค์หญิงร้อยพวงมาลัยเยอะๆเลยเพคะ
ดีจ้า ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เธอเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ ระวง ฉันรักเธอยิ่ง นัก สุดจะรักภักดีมัน คง ขอ เพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมันคงเหมือนดังฉัน รักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ แล้วเธอเราจะรักเขาบ้าง ไหมเออ รักฉัน สักหน่อยนะเธอ
ใครร้องเพลงวะ
อย่าปล่อยให้พลาพลา
แอบดูคนข้างบ้านแอบดูคนข้างบ้าน
อยู่เดียวได้
เนาะเพราะเนาะ กูออกไม่ได้
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ฮะ แล้วใครเปิดตู้เย็นเหรอ
ปรารถนา เธอมาแนบกา
ที่มีแดนด้วย
ย รักเธอไปจนวัน
แดนรุ่นเก่า
ตายฟ้าดินสลาย ยังไม่คลายรักเธอ
พรอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย
รักจร
ฮะ เสียงิร้องตรงไหนไม่รู้
งๆนะเธอ นะ
เห็นว่าโน่นน่ะ
แล้วเธอ
ไหนเล่า
เราจะ
นู่น
รักเขาบ้าง ไหมเออ
เอ็กอกนี้ก็ไม่มี
รักฉัน สักหน่อยนะเธออย่าปล่อยให้พลาพลา อยู่เดียวได้
เอ้า เฮ้ยไอ้แหลมัมันอะไรนะ
ฉ น รักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน
เฮ้ย
ตาย
เจ้าที่เจ้าทางแหลงเว้ย
ฟ้าดินสลายยังไม่คลายรักเธอ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เพราะ
องค์หญิงเพคะ
เธอไม่ได้ตบมือเหรอ
เคยฟังเพลงนี้
หม่อมฉันยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ตบมือเลยอ้ามือเฉยๆ
เคยฟังในตู้เย็น
แล้วเสียงอะไรล่ะ
เพคะ
หรือว่าเป็นพี่
ว่า ผี
นี่เธอ
เสียงใครจะกินผัดหมี่
พูดอะไรอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่เขานึกว่าเราคั่วข้าวโพด
นี่กลางวันนะ
กลางวัน
ใช่
มันก็อาจจะมีก็ได้นะเพคะ
ฉันว่านะ ต้องมีคนเข้ามาอย่างแน่นอน ฉันนาตยาเคยสั่งว่ายังไงจำได้ไหม
อุ๊ยองค์หญิงเพคะจะมีคนเข้ามาได้ยังไงก็เขียนป้ายไว้แล้วว่าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าคง
หลงเข้ามาแล้ว
ใช่
ไม่มีคนเข้ามาได้หรอกเพคะ
ถ้าเกิดมีคนมาแสดงว่าคนคนนั้นต้องอ่านหนังสือไม่ออก เธอตามเขาขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้เลยเป็นหญิงหรือเป็นชายเร็วๆด้วย
องค์หญิงจะให้หม่อมฉันไปคนเดียวเหรอเพคะ
อ้าวใช่ฉันไปด้วยเหรอ
หม่อมฉันกลัวผีอ่ะ
กลัวมากใช่ไหม
กลัวมากเพคะ
อยากจะรู้จะตายที่นี่หรือว่าจะไปกลัวผีข้างนอกดี
ถ้างั้นกลัวผีก่อนดีกว่าเพคะ
รีบไปเดี๋ยวนี้เลยฉันจะรอ
หญิงประทับอยู่ข้างในก่อน
ไอ้ที่นี่มันใช่อุทธตึงไหม
ยานเปล่ามึงก็พูดไม่ถูก
ไม่ใช่ละมั้ง
หญิง
อีแล้ว
นี่เดี๋ยวดู
ใจร้าย จะใช่ผีหรือเปล่าก็
ดอกไม้เยอะแยะหมด
มันหยานมามั่งอากาศเย็นๆก็ตึงมั่งดูวะ
ไม่รู้
ฉันว่าต้องมีคนร้องเพลงแน่อยู่ที่นี่
โอ้ แต่คนโบราณเขาบอกว่า ผีเนี่ยเวลาเดินตีนมันจะไม่ถึงดิน เราต้องก้มดูต่ำๆ
เสียงใครปรึกษาตัวเองวะ
ตัวอะไร ฮิปโป
ใช่ผีเปล่า
มึงเหลิงอะ
ไม่ได้เลอะแล้วใครตด โอ้ยจะเตอตูดไม่ดี
ใครจะได้ยินมั่งเปล่าวะเนี่ย
แม่คุณก้มไม่ได้เลยเนาะ เส้นไม่ดี
อุ้ย ไม่ใช่ผี ต้องเป็นคนแน่ๆเลยมีตีนมีนิ้วด้วย อุ้ยดูใส่ชุดดำ
เอา เดี๋ยวจะไปเจอสางเข้า
อะไรวะเนี่ยเกาะอะไรเนี่ย
ก็ไปให้เขาตียังไง
ว้าย เฮ้ย
คนหรืออะไรเนี่ยหรือแมงกะพรุน
หนูคนจ้าพูดได้
เหรอ
พูดได้
พูดได้
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ว่าคนครับ
นี่พี่เป็นใครเนี่ยพี่เข้ามาในสถานที่เนี้ยพี่รู้หรือเปล่าว่ามีความผิดถึงคอขาดเลยนะ ไม่เขาก็เขียนไว้คนไหนห้ามบอกคนนอกเข้าที่เข้ามาเนี่ยมีความผิดหนู
คือว่า
เธอ
บอกกับพี่นะพี่ฟังหนูสิ
คือ
ก็
จะมาคืออะไรพี่
เดี๋ ยวปัดสำกันมึงเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โหพูดให้กูพูดมึงเนี่ย
ใจเย็นลุง
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อุทยานหลวง
อุทยาน คนไหนห้ามออก
คนนอกห้ามเข้า
โอ้
เข้ามาแล้วไม่ต้องออกมาแล้วไม่ต้องเข้า
ใช่
ถ้างั้นกูเข้ามากูไม่ออกแล้วกูแช่แมงอยู่ในนี้เนี่ย
โอ้ยพี่จ๋าขอร้องเลยนะจะให้ไหว้ก็ไหว้อย่าแช่เลยจ้า
ทำไมอะ
เดี๋ยวหน้าอากาศไม่ดี
เหรอ
แสดงว่าช่องฟิตไม่ดีที่ท่า
บอ
นี่ไม่ได้
นี่ไม่ได้มาสองคนนะ
มากับใคร
มีหลาน
หลานมาด้วย
พี่หลานหล่อเอาหล่อ
โอ้โห
หล่อที่
หล่อเหรอ
เหรอนี่ไง
ฮะ
ไม่ต้องหาเจอแล้ว เอาเฮ้ยช็อกเฮ้ยเอาน้ำตาลมาสิเฮ้ยเป็นเบาหวานป่ะวะนะช็อกแล้วเฮ้ย
เป็นไรอะ
เอา เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ย
ดีใจก็ตดเสียใจก็ตด
ลมมันอั้น
เกย์คณะอื่นเขาตดเหมือนเราไหมเนี่ย
หวัดดีจ้า หล่อจังเลย
ไหว้ศาลพระภูมิอีก้
โอ ยเวน เห็นพระเอกก็หูจริตมารยาเยอะนักมึงอะ
หาย
นี่พี่ทำอะไรหนูเนี่ย
ทีพระเอกกูนึก
ถีบ
ถ้าผลักหนูแล้วเครื่องตายแล้วดีนะว่าถีบอ่ะ
อ๋อดวงชะตาถูกก็ตีน
หล่อจังเลย
โอ้ โหยิ้มยกเหงือกใช่นะมึงอะ
สวัสดีจ้าป้า
ตายเรียกทั้งหมดเลือดเลย
ไปอยู่วัดไป
เรียกใหม่อีกสักคำได้ไหมจ๊ะ
อ๋อเรียกใหม่เหรอ
จ้ะ ถ้าเรียกใหม่เรียกเพราะๆเรียกดีๆจะยิ้มไม่ เล็กกว่านี้
นี่ปากมึงคนเดียวหรือมึงยืมข้างบ้านเขามาด้วยเนี่ย
เยอะ
นี่นะจะบอกอะไรนะว่า คุณเป็นคนที่ยิ้มสวยมาก
จริงปะ
เวลายิ้มทีไรเนี่ยนึกถึงยายที่บ้านทุกทีเลย เหมือนยายกันเลยถ้ายายกินหมากหน่อยปากฟันจะดำกว่านี้อีกหน่อยนึง
จริงเหรอ
จริงๆจ้ะ
ถามหน่อยทำไมเกิดมาหล่ออย่างขนาดนี้ล่ะ กินอะไรเหรอ
พ่อให้มา
พ่อให้มา อุ้ยแต่เสียดายนะเข้ามาที่เนี่ยต้องมีความผิดแน่ๆเลย
แล้วที่นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยน้องสาว
อุทยานหลวงจ้ะ
อุทยานหลวงเหรอ
ใช่
แล้วทำไงเข้ามาแล้วอ่ะ
แล้วใครอยู่ที่นี่
ก็องค์หญิงนาตยาไง
องค์หญิงเหรอ
องค์หญิงนาตยา
ใช่ นาตยา
ก็นาตยาก็นาตยาอะ
มึงนี่แก่จัดและเสียงให้เครือ
แล้วตกลงว่าเข้ามานี่ มีความผิดด้วยเหรอ
ยัง
ถึงคอขาดเลยนะประหารชีวิตเลย
คอขาดเลย
ใช่
หัวขาด
ใช่
หัวขาดที่หัวก็ตัวจะแยกกันไหม
ยากสิพี่
โอ้โหถ้างั้นกูไม่ห่วงตัวแล้วกูห่วงหัวกู
ทำไมเหรอ
กูกลัวหัวกูจะลอยเที่ยวไปกินขี้เขาเข้า
โอ้ย
ลุงนี่ก็พูดไปได้
เป็นผีตะหมดไง
แล้ว เข้ามาต้องเข้าไปเลยหรือเปล่า
เข้าไปอ่ะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
เหรอ
ฮะ
อย่าไปเสียงดังองค์หญิงไม่ชอบคนเสียงดัง
อ่อน
ลุงไหนๆก็มาแล้วไปเข้าไปดีกว่า
ที่เข้าไง เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
จะแตกแถวนะ
อ้าว
ต้องนุ่งทับไปปะ
มาแล้วเหรอ
ไม่ต้องทับไม่ต้องทับไม่ต้องถึงขนาดนุ่งทับ
มาแล้วไปคะองค์หญิง
นี่ทำไมไปนานจังเลย
ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมายังไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้เลยไหมคะ
อะไรหรอ นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หล่อจริง
โอ้โหเบาๆเฮ้ย
หญิงให้ไปดูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนำขึ้นเฝ้าหล่อนี่ต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลยใช่ไหม
หัวเข่ามึงหมดเลยฮะ
องค์หญิงเพคะ
แหม เจอผู้ชายไม่ได้เลย
ก็อยู่ในเมืองหม่อมฉันไม่ค่อยเจอคนหล่อๆเลยวันนี้มีคนมาหนึ่งคนกับอีกสองตัวเพคะ
เอ๊ะ
หมายความว่ามีมนุษย์หมากับหมาคู่ใจใช่ไหม
กูก็ไม่มีห่างนี่หว่า
คล้ายๆหมานั่นแหละเพคะ
เขาว่าเราเหมือน
อยู่ทางไหนบอกหญิง
อยู่ทางซ้ายพระหัตถ์เลยเพคะ
หมาเดี๋ยวให้กูเห่าแล้วก่อนมึงค่อยกัด
หมาตั้งคู่ดิ
องค์หญิงอย่าฆ่านะหม่อมฉันเสียดายอ่ะ
เสียดายอะไร
คนหล่อ
เฮ้ยลุง
ฮะ
เดี๋ยวต้องวางมาดซะ
ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่แน่สงสัยจะเป็นคนนี้แน่
หน่อย คนอะไรไม่รู้เรื่อง
เอาแล้วทำไมเขาไม่หันหน้ามาคุยกับเราล่ะลุง
เขาไม่มีหน้ามีแต่ตูด
อ้าวเวลายิ้มก็ตูดยิ้มมาทิ้งกันนะ
อ้าว
ตายคนอะไรตูดปอดปอด
ว้ายนี่แกว่าฉันเหรอแกว่าฉันเหรอแกว่าฉันตูดปอดเหรอฉันไม่ทำอะไรให้แกแกมาว่าฉันตูดปอดขนาดนี้ฮะแกพูด
ตายแล้ว นี่ร้อน
โอ้
อย่างนี้แกพูด
ตัวกัน
โหเดี๋ยวถีบสองตีนซะ
ดีๆนะ
นี่มึงไปอดอยากพูดมาจากไหนเนี่ย
เธอนี่ร้อนตัวจริงๆเลย
ลุง
ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
สำเนียงบอกภาษากริยาบอกสกุลไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอย่างแน่นอนเอ้ย
ใช่ไหมคะ
ขอได้ชักกระหม่อมรู้จักดีพระเจ้าค่ะที่ต่ำที่สูง
รู้จักยังไง
ที่ต่ำอยู่ข้างล่างที่สูงอยู่ข้างบนพระเจ้าค่ะ
ใช่ต่ำคือเอี่ยวสูงคือหก
อุ้ยพี่
ไอ้นั่นมันไฮโล
มาว่าละ
นี่
ไป
ฮะ
เขาไม่แทงแล้วไฮโลเขาแทงป๊อกได้ง่ายดิ
โลงนี่เขาไม่เล่นกันดิเถอะนะ
เดี๋ยว
มามึงป๊
พูดจา
อกที่เดี๋ยวกูเด้งเอง
เดี๋ยวกู
พี่หนูขอสองเด้งนะ
ช่วย
นี่
กูให้ห้าเด้ง
มาว่าเราไม่มีการศึกษาขนาดตอนเราเรียนหนังสืออาจารย์บอกให้เขียนกอไก่หน้ากระดาษกูเขียนตัวเดียวเลยหน้ากระดาษ
หยุดนะ
โอ้ยมึงนี่เรียนเก่งอะติ
ฉลาดเนี่ยลุง นี่ลุง ฉันจะบอกให้นะ
ฮะ
ฉันว่าผู้หญิงคนนี้นะหน้าตาไม่สวยลุง
ตายนะ
สงสัย ไม่สวย
นี่ว่าฉันไม่สวยด้วย
นี่เรา อย่าพูดให้เขาได้ยินนะ
กระซิบกระซิบกระซิบ
ไม่มีรัก
ก็ฉันได้ยินเนี่
อย่าให้ได้ยิน
เฮ้ย
ย
พูดได้เขาไม่มีหู
โอ๊ยตาย
เหรอ
หรือไปกันพูดดังเลย
หญิงมีไหมคะ
พูดดังได้เลย
มีตั้งสองหู
ฉันว่านะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ต้องไม่มีขนคิ้ว
คิ้วไม่มี
หรือไม่ก็ปากเบี้ยว
ตาเล
ตาซอน
ตา
ตาสอนไหม
สอนเพคะ
เว้ย
จมูกมีรูเดียว
เอามีดมาเดี๋ยวนี้
หน้าผากยุบ
หญิง
นี่นะ
หยาบคาย
ถ้าหันหน้ามานะเรานี่หงายท้องเลย
ว่าฉันอยู่ได้ หยุด ฉันบอกให้หยุด
ถึงกับช็อกตายเลยเนี่ย
อยากตายใช่ไหมได้เลย
หางไม่มีครึ่งหนึ่ง
ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวหันหน้ามาปั๊บ
ตาต้องเล ฮะ
องค์หญิงองค์หญิงฟันเลย ฟันที่ไหมคะองค์หญิง เขาว่าองค์หญิงนะฟันเลย
โอ้โห
พระช่วยตะหลิงน้ำจางแจ๊กมาดำก็ไม่เจอบอกสวยจริงนี่คนดีสวยใช้ได้ยังสวยถูกใจพี่แท้ๆโอ้แม่น้องหญิงสวยจริงๆ
ไอแหลม ตั้ง
พระเอกเหรอ
นะบอกจริงๆด้วยสวยมากเลยเออสวย
ไอ้ยันเดี๋ยวตายหามึงอะเห็นมันโด่ไปหมดเลยอะ
หายร้องลืมให้ใจเลยนี่ก็ขอจะโด
มึงให้พระเอกเขาร้องซิไอ้นี่
นี่เธอหยิบมีดอะไรมาหนักมากเลยรู้ไหม
ไวจริงๆเลยแกเนี่ยนะ
หม่อมฉันก็หยิบมางั้นน่ะ
กระหม่อมถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้า
กระหม่อม ถวายสังฆทาน
ไม่ต้องจะไม่ต้องไม่ใช่พระ
หม่อมถวายพระตาอาหาร
ฉันอยากจะรู้นะเธอเข้ามาได้ยังไงที่เนี่ย
กระหม่อมมีนามว่าสมพรพระเจ้าค่ะ
ฉันเองเป็นราชธิดา
คือกระหม่อมเอง เข้ามานี่มีความผิดไหมพระเจ้าค่ะ
ผิดมากเลยฉันเองทรงพระนามว่านาตยาเป็นราชธิดาของเมืองนี้รู้หรือเปล่า นี่รู้หรือไม่มาที่เนี่ยตายอย่างเดียวเลยจะบอกให้
ตายอย่างเดียวเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
ส่วนหนูเป็นขี้ข้าเขา
ไม่ได้ถาม
เธอไม่เห็นป้ายเหรอเขาปิดไว้น่ะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
ก็ตายสิ
องค์หญิงจะ
เธอไม่รู้ใช่ไหม
งั้นนะ
ฆ่ากันจริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ
ฉันเห็นหน้าเธอแล้วอ่ะฉันคงฆ่าไม่ลงหรอก
ตายตาย หญิงค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอคงเป็นคนบ้านนอกใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันอยากเที่ยวใช่ไหมที่เนี่ย
ใช่พระเจ้าค่ะ
ฉันอนุญาต เที่ยวได้24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
จริงไงนะหญิง
หญิงหญิง
ดีไหม
บริการ 24 ชั่วโมงเลยเหรอ
หญิงหญิง
ใช่
หญิงหญิงไหมคะ
ทีเบียร์
อะไร
ไม่ได้24 ชั่วโมงไม่ได้
ปล่อยให้เขาเที่ยวสักวันหนึ่งเป็นไรไปล่ะ
ไม่ได้นานเกินไปไหมคะ หญิงพูดกันสองคน
อะไรอ่ะ
อย่างพวกเราเนี่ย
ทำไม
องค์หญิงก็เพิ่งโตเป็นสาว
ใช่
ครึ่งชั่วโมงก็ท้องแล้วไหมคะ
นี่พูดจาเดี๋ยวนะ
น้องๆไม่ต้องกลัวท้องหรอกเพราะว่าตอนนี้พวกพี่ๆเป็นเมน
พี่จ๋า
พูดอะไรกันเนี่ย
กูด้วยไงเนี่ย
เรื่องโรคเอดส์โรคอดพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าหนูใส่ถุงยางอนามัยมาแล้วจ้า
โอ้โหอย่างมึ
อ๋อพอเฮ้ยไม่รู้อีไหนผู้หญิงผู้ชายแล้ว
งใส่ไม่ได้แล้วต้องแปะ
ลุง
ฉันตามสบายเลยนะ
ฮะ
นี่เดี๋ยว
ทำไมพรทำไมพร ฮะ
โดนจีบแน่เลยนะคะ
พร
ชอบลุง
ฮะ
รูปร่างหน้าตาดีเนาะ
ชอบ
ชอบตั้มติ
มึงก็
โอ้ยแหลมมึงวะยืนแล้วหู
มันแข็งเองเนี่ย
มึงทำให้หนูแข็งเปล่า
เปล่า
ทำไงดี
ชอบก็จีบดิ
จีบเลยไง
เออจีบเลย
จีบเลย
หญิงส่งตาหวานแล้วจีบหญิงแน่เลยไหมคะ
เกิดมาไม่เคยจีบใครด้วย
ฉันก็เขินเหมือนกันนะนะ
มีแฟนแน่เลยไหมคะ
พร เอาแล้วร้องเพลงแล้วอยากกินกล้วยบวชชี
ร้องไปเต้นไปด้วย
สงสัยจะต้อง ร้องเพลงจีบเราแน่ๆเลยอ่ะ
อยากกินกล้วย
ฮะ
โอ้ย
ทำเป็น
องค์หญิง
มึงไปทำอะไรไล่พล
ลำเพลินหรือหมอลำหรือเปล่า
พรมึงทำไงเนี่ย
ทำอะไร
มึงทำอะไร
อ่ะนี่ไอ้สองอันเลย
นั่น
โอ้มึงทำอะไรแล้ว
ฮะ ให้สองอันเลย
ทำไมพร
ไม่ทำไมนะ
ลำเหรอ
จีบไง
โอ้ยอย่างนี้มันถึงหาเมียไม่ได้อะ
ใครเขาจีบอย่างนั้น
ไปจีบสาวไปยืนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกจีบลำมึงจีบไม่เป็นไง
เอ้า ไม่รู้จีบไม่เป็นหรอกไม่เคยจีบเกิดมาเคยจีบใครที่ไหนล่ะ
เอางี้ถ้าจีบไม่
ตายนึกว่ามาลำให้ดู
เอางี้จีบไม่เป็นแน่จีบไม่เป็นแน่เลย
จริงๆ
นี่เดี๋ยว ลุงอยู่หน้าลุงอยู่ข้างหลังเวลาลุงกระซิบพูดอะไรเองก็พูดตามลุงแล้วกัน
สอนฉันนะ
พูดตามลุงมึงนะ
พูดตามลุงนะ
ขวาหัน เดินขึ้นหน้าไป3 ก้าว
หญิงมาแล้ว ว้าวหญิง
โอ้โหมึงไปเดินไปเป็นนกตะกลุ่มเลยอะมึงเดิน
จะรีบไปไหนเนี่ยฮะ
มึงไปเหยียบนางเอกเดี๋ยวก็สุ่มหลุดอีกถ้าสุ่มหลุดปั๊บไก่ออกเลยฮะ
ไปเหยียบกระเพาะแตกอีก
ก็ทำไมแล้วก็3 ก้าวแล้วนะ
ก้าวสั้นๆดิ
ก้าวสั้นๆก็ไม่บอกหรอก
ขวาหัน เดินขึ้นหน้าไป3 ก้าว
จริงๆ
หญิงมาอีกแล้วหญิงมาอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนะ
1 2
สั้นจัด
โอ้ยเบื่อมึงก็แล้วพร
ฉันปวดหัวจริง
องค์หญิงพะยะค่ะ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้า
กระหม่อม สบตาองค์หญิงครั้งแรก
กระหม่อมสบตาองค์หญิงครั้งแรก
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
สองเที่ยวแล้วนะ
หัวใจกระหม่อม
หัวใจกระหม่อม
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
ทำไมไหว้บ่อยจังจ๊ะ
หายแวบ
หายแวบ
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสี่แล้วเฮ้ย
ตอนนี้หัวใจกระหม่อม
ตอนนี้หัวใจกระหม่อม
มีจุดด่างๆดำ
ๆมีจุดด่างๆดำๆ
องค์หญิงไหมคะ เป็นโรคซาหรือเปล่าเพคะ
ไม่ใช่ซาไม่มีจุดด่างๆดำๆต้องโรคเอดส์
นั่นเลยเพคะ
เพื่อนฉันถามว่าเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าจ๊ะ
กระหม่อมไม่ได้เป็นโรคเอดส์
ใช่ปะ
กระหม่อมไม่ได้เป็นโรคเอดส์พระเจ้าค่ะ
เป็นโรคอะไรจ๊ะ
อด
กระหม่อมเป็นโรคอด
อดจริงๆอดมาตั้งนานแล้วจนป่านนี้ก็ยังอดอยู่เลย
ๆอดจริง
เหมือนเราจะต้องเชื่อนะ
อดมาตั้งนานแล้ว จนป่านนี้ก็ยังอดอยู่เลย
หาใครก็ไม่ได้
หาใครก็ไม่ได้
ทำไมล่ะจ๊ะ
แม่ก็ห่วงห่วง
เรื่องจริง
องค์หญิงเขาจะระบายอะไรหรือเปล่าเพคะ
แม่ก็ห่วงห่วง
จีบใครก็ไม่ได้
แม่ห่วงด้วย
หึงไปหมด
แกนี่พูดอะไรเนี่ย
เนี่ยจึงอดมาจนถึงขนาดเนี้ย
จึงอดมาจนถึงขนาด
อดมาจนถึงขนาดเนี้ย
จึงอดมาจนถึงขนาดนี้
หานางเอกมาเปลี่ยน
หานางเอกมาเปลี่ยน
จะหารุ่นราวคราวเดียวกันไม่มีอะ
หารุ่นราวคราวเดียวกันก็ไม่มี
เอาไอ้ที่แก่กว่ามาตรงนั้น
โอ้โหไอ้แหลมมึงสอน
ให้มันเข้าเรื่องเข้าราวหน่อยสิ
ไม่ได้เลยวันนี้
ไอ้หอมนางเอกอายุสูงอยู่เรื่อยเลย องค์หญิงพะยะค่ะ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ลืมอีกแล้วเนี่ย
กระหม่อมจะบอกองค์หญิงเลยว่า
กระหม่อมจะบอกองค์หญิงเลยว่าสวัสดีพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมเนี่ยรักองค์หญิงซะแล้ว
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ